ไม่รวยจริงทำไม่ได้ ดาราหนุ่มไฮโซบินต่อไม่พักหลังกลับจากญี่ปุ่น อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของฟลุ๊คเกริกพลมัสยวานิชและนาตาลี ณัฐินีเจียรวนนท์ทายาทหมื่นล้านตระกูลซีพีตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ ทั้งคู่แต่งงานและมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนตั้งชื่อน้องนาตาชา เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของพวกเขาที่พากันไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยครั้ง ล่าสุดก็เพิ่งกลับจากประเทศญี่ปุ่น หนุ่มฟลุกก็บินต่อทันทีโดยโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว @ฟลุก777 บอกว่า Off to HK then direct Macau back in 3 day เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟลุก flight 2023 ท่ามกลางแฟนคลับแซวบินเก่งมากเลยคุณพ่อ